สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ดมยาสลบนะครับ จริงๆเคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าอยากมาพูดถึงอีกนะครับผม ก็ดมยาสลบน่ากลัวไหมเจ็บไหม จริงๆ ตอนที่ผมกำลังจะดมยาสลบเนี่ย ผมไม่กลัวนะ ถามว่าเจ็บไหม ไม่เจ็บ นึกไม่ออกว่าเจ็บยังไง คือตอนที่ดมยาสลบอ่ะเขาจะเอาหน้ากากอะครับผม หน้ากากมาใส่คุณ แล้วก็เขาบอกว่าให้คุณดม ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมผ่าตัดข้อเท้าเนาะเขาก็ให้คุณดม พอดมปุ๊บ ตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่าผมอยากจะลองสู้ดู สู้ดูนี่หมายถึงเราลองต้านดูดิว่ามันจะทำให้เราสลบจริงเหรอ ผมก็ดูนาฬิกานะ นาฬิกาตอนนั้นประมาณ6 โมงมั้ง ถ้าจำผิด6 โมง ดมยาสลบปุ๊บดูนาฬิกากระพริบตาแป๊บนึง เฮ้ย จาก6 โมงทำไมมันกลายเป็น3 ทุ่มวะ คือแบบ เฮ้ย คือแบบ เฮ้ย แบบดมยาสลบปุ๊บ คุณหลับเลยอ่ะ คุณแทบจะหลับไปเลยอ่ะ แบบมันหลับเลยนะ โดยที่ไม่มีสัญญาณเลยว่าคุณจะง่วงอ่ะ ไม่มีคำว่าง่วงอ่ะ ดมปุ๊บ แป๊บนึงหลับเลย หลับทันทีเลยครับผม ถามว่าน่ากลัวไหม ไม่ทันได้น่ากลัว มันดมแล้วมันตื่นเลยอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ มันดมแล้วมันสลบแล้วก็ตื่นทันทีเลยอะครับผม ก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างแปลกดีนะผม แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่น่ากลัวเหมือนกันครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดได้ประมาณ1 ใน 100 หรือว่าไม่ใช่1 ใน 100 1 ในล้าน 1 ในแสนเลยอะก็คือดมยาสลบแล้วคุณตื่นมากลางผ่าตัดอ่ะ มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะครับผม แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้แล้วครับผม เพราะว่าการแพทย์สมัยนี้หรือว่าแบบไอการดมยาสลบสมัยนี้มันผมว่าเขาปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วอ่ะ แต่ว่าอันนี้ผมคิดเฉยๆนะ ถ้าคุณสลบแล้วไม่ใช่ถ้าคุณสลบ ถ้าคุณดมยาสลบอยู่แล้วคุณตื่นกลางผ่าตัดอ่ะ มันก็ต้องมียาชาหรือว่าสิ่งที่คุณบล็อกหลังไปแล้วทำให้คุณไม่เจ็บอ่ะ ผมคิดของผมเฉยๆนะ ถ้าคุณยังมียาชาหรือว่าการบล็อกหลังที่แบบรุนแรงอยู่ การที่คุณตื่นมากลางผ่าตัด คุณก็น่าจะไม่เจ็บมั้ง น่าจะไม่เจ็บ จนกว่ายาชาพวกนั้นจะหมดฤทธิ์อะครับผมสรุปว่าดมยาสลบน่ากลัวไหม ไม่ทันได้น่ากลัวครับผม เพราะว่าคุณจะสลบเลยครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ